คนส่วนใหญ่ไปคิดเอาเองว่าตายแล้วเดี๋ยวคงได้เป็นมนุษย์อีกความตายมีแน่นอนแต่หลังจากตายแล้วเนี่ยนะความเป็นเรายัางอยู่ในจิตจิตไปสร้างภพใหม่ต่อไปแล้วภพใหม่ต่อไปจะเป็นอะไรพระองค์บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยได้กลับมาเป็นมนุษย์เลยอีกเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับพื้นดินในมหาปตพีนั่นแสดงว่าถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ยโยม ไอ้ที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยอันนี้คิดเองถ้าผู้เจ้าตรัสรู้จริงผู้เจ้ามีความรู้จริงไม่มาหลอกเราไม่มาโกหกเราเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงว่าหลังจากตายแล้วนะถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนะเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเกิดน้อยมากๆดินปลายเล็บกับดินทั่วทั้งโลก แทบจะเทียบเปอร์เซนต์กันไม่ได้พระุทธเจ้าบอกเหลือแค่นี้ทีนี้จะได้เป็นมนุษย์อีกเมื่อไหร่พระุทธเจ้าบอกนู่นน่นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะอีกสักครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็นูน่นเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุยืนอายุลดลงไปเหลือ10ปีแล้วตีกลับยืนไปใหม่ถึงอายุ80,000ปีไม่ต่ำกว่า91กับ นานหลายล้านปีเราถึงจะได้ความเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่งเพราะความเป็นมนุษย์นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้มาได้ยากทุกคนในที่นี้ถูกเรียกว่าสัตว์ทั้งหมดเทวดาก็าเป็นสัตว์นะสัตว์คือผู้ที่ลั่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏดังนั้นสัตว์จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งเนี่ยนานมากคราวนี้ได้ละถ้าไม่ถึงโสดาบันตายไปปุ๊บจะได้อีกทีเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของสมาสัมพทธะสักครั้งหนึ่งหรือที่พระองค์เปรียบเทียบน้ำท่วมโลกทั้งใบแล้วเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีมาเจอแอกไม่ไผ่ซึ่งถูกโยนเข้าไปในน้ำที่ท่วมโลกทั้งผืนนี่มันยากมากจะไปเกิดเป็นเทวดาง่ายไหมพระองค์บอกไม่ง่ายดังนั้นส่วนใหญ่ของการที่มนุษย์ตายแล้วก็จะไปสู่นรกกเัเนตาารชานหรือเปรตวิสัย ดังนั้นส่วนใหญ่ของการที่มนุษย์ตายแล้วก็จะไปสู่นรกกําเนดชานหรือเปรตวิสัยในนั้นเราพยากรอนา,นาคตข้างหน้าได้เลยถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยของการได้ความเป็นอริบุคลลดังนั้นนี้คือสิ่งที่จะชี้ให้เราเห็นว่าอริบุคลลเนี่ยสำคัญนะวันนี้แจกคู่มือโสดาบันไปแล้วต้องรีบเปิดอ่านอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยก้าวถึงความเป็น โสดาบันให้ได้ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิให้ได้และจะได้ประกันได้ว่าเราจะไม่ไปสู่อาบายแน่นอนเทวดาที่ตายแล้วได้กลับไปเป็นเทวดาอีกก็เหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกันดังนั้นสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปแออัดอยู่ในอาบายทุกติวินิบาดนรกเสียส่วนมากทีนี้ถ้ายังไม่ถึงโซดาบันเนี่ยนะจะทำอะไรเพื่อให้ประกันได้ว่า เราจะไม่ไม่ไปสู่อาบายทุกติวินิบาตานรกก็คือการฟังคำตถ,ถาคตหนึ่งเนื่องฟังคำผู้เจ้าบ่อยๆที่เป็นคำของตถ,ถาคตฟังบ่อยเหมือนเราฟังเพลงบ่อยๆเราจะร้องตามได้เราจะจำได้นะคำตถ,ถาคตฟังบ่อยๆเราจะจำได้เราจะพูดตามได้ เราจะค่อยๆเข้าใจเรียกว่าเป็นการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็นด้วยเหตุปัจจัยนี้เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งสำหรับผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันแล้วพระพุทธเจ้าประกันว่าเธอจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและบรรลุธรรมในภพนั้นแม้จะขาดสติหลงลืมเมื่อตอนตายก็าตามก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาแน่นอนนะและในภพเทวดานั้นจะบรรลุธรรม ดังนั้นเพื่อประกรันความพลาดระหว่างที่ประพฤติปฏิบัติไปด้วยก็ให้มีการสั่งสมสุตตะไปด้วยคือฟังคำตถาคตบ่อยๆฟังเนืองๆหลักประการอีกอย่างคือถ้าเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตพระศาสดายืนยันว่าเธอจะละสังโยชน์ได้และใครละได้แล้วจะได้เป็นพระหลหน ดังนั้นเพื่อการช่วยเหลือญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารักใครที่เรารู้จักใกล้จะตายใกล้จะเสียชีวิตให้เขาได้ยินได้ฟังคำของตถาคตอย่าไปคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเปิดฟังไปก่อนไม่เสียหายอะไรพระศาสดาเป,เป็นสัพพัญญูรู้ฐานะและอาฐานะว่าผู้ใดควรบรรลุธรรมผู้ใดไม่ควรบรรลุธรรมฐานะใดควรแก่การบรรลุธรรม คือฐานะขณะที่กําลังจะสิ้นชีวิตนะถ้าเขาได้ยินได้ฟังคําต,ตากฏเป็นอริบุคลลแน่นอนเปิดไปก่อนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเปิดไปก่อนแต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถประเมินได้ว่าถ้าตัวเราเองกําลังจะตายขึ้นมาใครจะมาเปิดพุทธวจนะให้เราฟังบ้างหรือเปล่า ดังนั้นเพื่อประกันความเสี่ยงก็คือพยายามระลึกถึงบทแห่งธรรมให้ได้เองการระลึกถึงบทแห่งธรรมของพระตถาคตได้เองก่อนสิ้นชีวิตก็เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ได้เป็นอริบุคคลได้เช่นเดียวกันท่านี้จะระลึกได้ได้อย่างไรการที่เราจะระลึกอะไรได้ก่อนจะตายเนี่ยนั่นคือเราต้องทําบ่อยนั่นคือเราต้องเสพครบธรรมะพระตถาคตบ่อย คำตถาคตนะเรียกตถาคตภาสิตาไม่ใช่คำสาวกนะ,ะคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธศาสนาแยกแยะให้ดีกรณีนี้พระองค์ประกันเฉพาะตะถาคตภาสิตาไม่ใช่สาวกภาสิตาเพราะสาวกภาสิตาคำที่สาวกพูดขึ้นเนี่ยพระองค์บอกว่าอย่าไปฟังอย่าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทัวถึงอย่าไปสําคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนหรือคําที่คนแต่งใหม่พระองค์ไม่ได้ประกัน ประการเฉพาะคำของตถากตเพราะเป็นอนุสาสนีปฏิหารคำที่สัตว์เมื่อใขค้ควรแล้วสามารถรู้ตามได้ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปดังนั้นการที่จะสร้างเหตุให้เราละลึกขึ้นได้เองนั้นมันก็ต้องย้อนกลับมาว่าเราจะต้องจำได้การที่จะจำได้ก็คือต้องฟังบ่อยพระองค์บอกว่า การฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ควรทรรการจะคข้ควรทรรถ้าจําอะไรไม่ได้เลยจะเอาอะไรไปใคร่ควรถ้ายมจำสุดคูณไม่ได้สักแม่หนึ่งเนี่ยยมจะเอาอะไรไปคิดอยู่ในหัวจะทอนเงินยังไงจะคิดคำนวณอะไรยังไงจําไม่ได้สิ่งนี้ต้องอยู่ในการทรงจำก่อน ดังนั้นการคายควรทำก็เช่นเดียวกันเกิดมาจากการจําได้การจําจได้เกิดมาจากการฟังและถ้าฟังบ่อยๆฟังเนืองเนืองการจําก็จะเป็นการจําในลักษณะที่ขึ้นใจนึกในใจได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิการจะได้ฟังจะเกิดมาจากอะไรพระองค์บอกเกิดมาจากการครบกัลยาณมิตร มิตรที่ดีจะพาเรามาฟังธรรมนี่พวกเราได้มามีโอกาสฟังธรรมวันนี้นะก็คงจะมีมิตรที่ดีชักชวนกันมาได้ฟังธรรมอาจจะมีทั้งผู้ใหม่บ้างเก่าบ้างและกัลยาณมิตรที่แท้จริงนั้นนอกจากนัยยะของการเป็นเพื่อนที่ดีชวนมาสร้างกุศลแล้วกัลยาณมิตรในความหมายของพระองค์ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือมักมีองค์8ด คือกัลยาณมิตรที่แท้จริงมักแเนื้อธรรมนี่แหละคือเพื่อนที่แท้จริงของเราดังนั้นพระองค์จึงให้พึ่งตนและพึ่งธรรมพึ่งตนเองพึ่งธรรมะตถาคตภาสิตาทนะำสอนที่ถูกต้องทำแค่นี้เราหลุดพ้นได้ชื่อว่าเรามีแผ่นที่ที่ถูกต้องและมีกำลังความเพียรเดินไปเลยอย่าถือแผนที่ผิดเท่านั้นเอง อย่าไปถือแผ่นที่ที่เป็นสาวกภาสิตาหรือคำที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ยมต้องถือแผ่นที่ที่เป็นตถาคตภาสิตาแล้วเดินไปตามแผ่นที่นั้นก็จะไม่พลาดนี้ก็เป็นมูลเลหตุของการที่จะได้ความเป็นโสดาบันหรือต่ำกว่าโสดาบันแล้วจะมีความมั่นคงและแน่นอนหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้เป็นผู้ถึงพระพุทธประธรรมประสง์เป็นสารณะ ไปตลอดชีวิตดังพระสูตรที่ให้สาธยายกันเมื่อคืนว่าเราขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะตลอดชีวิตเดี๋ยวสาธยายตามที่อาตมาจะกล่าวคำพระศัสดาเพื่อประกาศความเป็นใครมีใหม่ก็ก็หยิบใหม่ขึ้นมาได้นะคนที่ได้ยินได้ฟังคำของตถาคตแล้วเนี่ยเขจะรู้สึกถึงความไปเลาะ รู้สึกถึงความซาบซึ้งรู้สึกเหมือนเขาเนี่ยได้เป็นผู้มีจักขุดีขึ้นมาโดยเปรียบเหมือนการไายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดอยู่แล้วเขาก็จะบรรยายออกมาอย่างนี้นี่ก็เป็นการที่ตถาคตได้บรรยายบอกถึงความรู้สึกของคนที่ฟังคําตถาคตแล้วก็จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วเขาก็จะประกาศตนเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะขอพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะไปจนตลอดชีวิต เราในฐานะของผู้ที่มีศรัทธาในตถาคตก็อยากให้ครั้งหนึ่งในชีวิตได้กล่าวคําที่พระองค์ได้เคยตัดเอาไว้เพื่อแสดงความตั้งมั่นต่อพระองค์เดี๋ยวก็กล่าวตามที่อาตมาจะกล่าวต่อไปนะข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าแต่พระผู้มีพระภาคภาสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนักภาษิตของพระองค์ไพเราะนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคลไหของที่ควําเปรียบเหมือนบุคคลไหของที่ควําเปิดของที่ปิดเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืด หรือส่องประทีตยในที่มืดด้วยตั้งใจว่าด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีคนมีตาดีจัากได้เห็นรูปดังนี้จัากได้เห็นรูปดังนี้ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธมิ่เจ้าพระธรรมพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสารณะว่าพระสงฆ์เป็นสารณะขอพระองค์จงทรงจำขอพระองค์ทรงจงจำ ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าว่าเป็นผู้ถึงสารณะตลอดชีวิตเป็นผู้ถึงสารณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสาธุนี่เราก็ได้เป็นสาวกของพระองค์และทำอันนี้จะเป็นเหตุเป็นปัใจจัยให้เรามีความเจริญในธรรมของพระองค์เหตุเพราะอะไรเพราะเราไปดู พระสูตรที่พระองค์จัดเรื่องบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลพระองค์จัดบุคคลผู้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะเข้าไว้ด้วยพระองค์บอกว่าถ้าบุคคลใดยังบุคคลใดเนี่ยให้เขาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะบุคคลน,นี้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลนี้และถ้าบุคคลนี้ อุปการะบุคคลนี้ให้เห็นตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้ความดับไม่เหลือของทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่แหล่งทุกข์ที่เรียกว่าโสดาบันเนี่ยบุคคลนี้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีอุปการะมากต่อบุคคลน,นี้และถ้าบุคคลน,นี้อุปการะบุคคลน,นี้ให้บุคคลนี้เนี่ยรู้แจ้งซึ่งเจตว,วิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอสวะไม่ได้ บุคคลนี้ก็ชื่อว่าเป็นบุคคลมีอุปการะมากต่อบุคคลนี้จากพระสูตรนี้จะเห็นว่าการที่บุคคลใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะพู้เจ้าก็ยังเอ่ยถึงการพูดออกมาของพระศาสดาพระองค์จะพูดเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้เรื่องประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้นคำที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เรื่องไม่ประกอบด้วยประโยชน์พู้เจ้าจะไม่พูด อันนี้จึงเป็นเหตุว่าบุคคลนี้แม้บุคคลพูดถึงพระรัตรตรัยเป็นสระก็ยังมีความสำคัญที่พระองค์กล่าวถึงและจะเป็นลำดับขั้นตอนของการเข้าไปสู่โสดาบันและเข้าไปสู่ความเป็นพระอาหารหันต์ก็ขอให้ปีใหม่เนี่ยพวกเรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสลาณะน,ะนะนะอย่างที่เราได้กล่าวกันไว้นะอันนี้ก็ไล่เลียงลำดับ ให้ว่าถ้ายังไม่แตะโสดาบันเนี่ยลดลงมาแค่ไหนก็คือฟังคำตถาคตหนึ่งเนน่องจนนะสามารถทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจหรือการเข้าถึงพนะระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะหรือมีโอกาสได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตหรือพยายามระลึกถึงบทแห่งธรรมของตถาคตให้ได้ก่อนสิ้นชีวิตลำดับพวกนี้ล้วนเป็นเหตุเป็นปัใจจัยให้พวกเราเนี่ย ้าวเข้าสู่ความเป็นอริบุคลก่อนสิ้นชีวิตทั้งสิ้นเพราะนั้นก็พยายามจำแนกแจกแจงธรรมะเพื่อให้เรารู้สึกว่าโสดาบันไม่ได้ยากเกินไปอยู่ในวิสัยที่พวกเราทุกคนจะปึงทำได้นะอยู่ในวิสัยอยู่คลองเรือนก็เป็นโสดาบันได้หรืออีกอย่างเป็นผู้มีทานการให้ทานในลักษณะที่วางจิตถูกต้อง คือมีใจปราศจากความตรณีนั่นเองอันเป็นมนทินนะมีจาค้าอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยกันให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือนนี่พระองค์ตัดยืนยันไว้ว่าถ้าเราให้ทานในลักษณะนี้เราจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและเมื่อสินส้นกรรมสิ้นฤทธสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามี นผู้ที่ไม่ต้องกลับป่าสามารถเป็นอริบุคคลได้ดังนั้นทุกการกระทําของเรารอบๆตัวเนี่ยถ้าเรามีสุตตะของตถาคตเราจะเห็นว่ามันเป็นการกระทําที่นําไปสู่ความเป็นอริบุคคลได้ mm hmm. เกือบทั้งนั้นเลยเพียงแต่เราเนี่ยจะรู้เทคนิครู้แง่มุมหรือเปล่าดังนั้นคนคนหนึ่งให้ทานเหมือนกันอีกคนก็ให้ทานแต่คนหนึ่งวางจิตผิด คนหนึ่งวางจิตถูกคนนี้เป็นอริบุคคลคนนี้ยังเป็นปุถิชนเห็นนะเพราะเขาไม่วางจิตละความเานนีเพราะบางทีเขาหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสังสมหรือคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือคิดว่าทําตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัดใจการวางจิตแบบนี้ ยังต้องเป็นอาคามีคือกลับมาสู่สังสารวัตยังไม่สามารถเป็นอนาคามีได้เธอจะได้แค่ผลใหญ่คือไปเกิดเป็นเทวดาในแต่ละชั้นแต่จะไม่ได้อน,นิสงใหญ่ดังนั้นการวางจิตแบบเดียวในการให้ทานก็คือการวางจิตละความตระหนีนั่นเองเรียกว่าให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการของจิตนะอันนี้เทคนิคนี้จำไว้ให้ดีเพื่อเอาไว้ไปวางจิตของเรา ในการกระทำก็ฝากธรรมะของพระตาคตในแบบต่างๆเพื่อให้เราได้มีกำลังใจเพื่อจะให้ได้ความเป็นโสดาบันนะกันแล้วก็คิดว่าเราควรจะตั้งเป้าในชีวิตว่านะเราต้องก้าวล่วงพวน้นปุถิชนปู่ไม่ได้ต้องก้าวล่วงให้ได้ความเป็นมนุษย์นั้นคุณสมบัติพระองค์บอกว่าเป็นผู้มีความกล้าหาญนะเป็นผู้มีความกล้าหาญ เป็นคุณสมบัติที่ไม่มีในเทวดานะดัะ,ะนั้นเทวดาชั้นดาวดึงเนี่ยถึงเขาจะมีสุขทิพวรรณะทิพอายุทิพแต่เขาจะเป็นผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติ3อย่างที่มนุษย์มีคือ 1. เป็นผู้มีสติ 2. มีความกล้าหาญ 3. มีการประพฤติประมรจรันอันเยี่ยมยอดน,นี่คือ3สิ่งที่มนุษย์มีดังนั้นในความเป็นมนุษย์ของเรานะคราวนี้ เรามีสิ่งเหล่านี้ครบแล้วก็ให้ใช้ความกล้าหาญนั้นในการสลัดคืนสิ่งผิดผิดแล้วในการสมาทานสิ่งที่ถูกต้องนะมีความไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าแล้วก็ประพฤติธ,ธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ก็เชื่อว่าเราต้องได้เป็นอริบุคคลแน่นอนก่อนสิ้นชีวิตและกติของเราก็สามารถพยากรณ ตัวเราเองได้เลยว่าเราจะเที่ยงแท้ตอนนิพพานแน่นอนนะอย่างแย่ที่สุดก็เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติและที่แน่ๆคือไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกติวินิบาตนาลกอีกเราก็จะชื่อว่าเดินตรงตามคำของตถาคตก็ฝากพวกเราไว้เท่านี้นะสำหรับชาวนี้